ประวัติ อาจารย์กำพลทองบุญนุ่ม การศึกษาปริญญาตรีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ประสบการณ์ เป็นอาจารย์วิทยาลัยพละศึกษาอ่างทอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ประสบอุบัติเหตุ เมื่อวันที่สามเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และเป็นอัมพาตทั้งตัวมานาน ยี่สิบแปด ปี ศึกษาและปฏิบัติธรรม แนวหลวงพ่อเทียน จิตตสุโภ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อุปกรณ์สอนธรรม วัดป่าสุขโต อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ เป็นผู้ร่วมจัดรายการวิทยุ ของชมรมเพื่อนคุณธรรม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปัจจุบัน เจ้าของหนังสือ จิตสดใส แม้กายพิการ หนังสือเพื่อกำลังใจ อันยิ่งใหญ่สำหรับชีวิต เป็นวิทยากรรับเชิญบรรยาย ของกรมราชทัณฑ์กระทรวงสาธารณสุข ได้รับเชิญสัมภาษณ์ในรายการโทรทัศน์ดังนี้ รายการจุดประกาย เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รายการเจาะใจ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และล่าสุด รายการคนค้นคน เมื่อวันที่เจ็ดเดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับรางวัล สื่อสร้างสรรค์สุขภาพจิต สาขาสื่อบุคคล ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จากกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข
นมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านประธาน สวัสดีเพื่อนพ้องพี่น้องชาวกัลยาณธรรม ในนามของชมรมเพื่อนคุณธรรม ดิฉัน สินีนาถประเสริฐภักดี รู้สึกยินดีและอบอุ่นใจอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับเพื่อนพ้องพี่น้องชาวกัลยาณธรรมในโอกาสนี้ การที่ชมรมกัลยาณธรรมประสบความสำเร็จในการจัดประชุมธรรมที่สามารถรองรับผู้คนได้นับพันๆคนเช่นนี้ นับได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ควรค่าแก่การอนุโมทนายิ่งนัก ชมรมเพื่อนคุณธรรมของเรา เป็นเพียงชมรมเล็กๆที่ทำงานในด้านการผลิตสื่อ แล้วก็เผยแผ่ออกไป เพื่อที่จะแบ่งปันสาระประโยชน์ทางธรรม เพื่อให้เป็นการพัฒนาคุณภาพจิต สู่การมีชีวิตที่ดีงามแก่เพื่อนพ้องพี่น้องคุณธรรมของเรา เราทำงานกันในรูปแบบของหนังสือซีดีแล้วก็ วี ซี ดี ปีนี้นับได้ว่าเป็นปีที่เจ็ดที่พวกเราทำงานในด้านการเผยแผ่ธรรม แต่ เราจะมาถึงวันนี้ไม่ได้เลย ถ้าเมื่อห้าปีที่แล้วดิฉันเองไม่ได้มีโอกาสพบกับท่านอาจารย์กำพลทองบุญนุ่ม ดิฉันพบท่านโดยบังเอิญที่วัดป่าสุขโต การครั้งนั้นทำให้ดิฉันเกิดแรงบันดาลใจ ที่อยากจะนำท่านอาจารย์กำพลไปให้เป็นที่รู้จักของใครต่อใครที่ยังทุกข์ใจอยู่ ด้วยความที่ท่านอาจารย์กำพล สามารถมีสภาพจิตใจที่สดใสได้ ทั้งๆที่ โดยสภาพร่างกายแล้ว ท่านอาจารย์แทบจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย นอกจากนั้น อาจารย์กำพลยังบอกอีกว่าทุกวันนี้ ท่านลาออกจากความพิการแล้ว อาจารย์กำพล มีสภาพจิตใจที่สดใสได้อย่างไร ทั้งๆที่ ร่างกายพิการ อาจารย์กำพล ลาออกจากความพิการได้อย่างไร ทั้งๆที่ยังคงอยู่ในร่างกายที่พิการ อาจารย์กำพล สามารถข้ามกระแสของความทุกข์ที่ถาโถมเข้ามาในจิตใจ ได้อย่างไร วันนี้ เป็นโอกาสดีที่เราจะได้เรียนรู้ร่วมกันจากประสบการณ์ชีวิตของท่านอาจารย์กำพลทองบุญนุ่ม ผู้ที่มีจิตสดใส แม้กายพิการ และด้วยเหตุนี้เอง ที่ทำให้ท่านอาจารย์เนี่ยได้รับเชิญไปออกรายการทีวี หลายรายการด้วยกันดังเช่น รายการจุดประกาย รายการเจาะใจ รายการชีวิตไม่สิ้นหวัง รายการคนค้นคน รายการธรรมะในใจ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่เพิ่งผ่านไป ท่านอาจารย์กำพลทองบุญนุ่มยังได้รับรางวัลสื่อสร้างเสริมสุขภาพจิตสาขาสื่อบุคคล จากกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ทั้งหมดนี้ จึงเป็นเครื่องยืนยันถึงความเป็นท่านอาจารย์กำพลทองบุญนุ่ม ผู้ที่มี จิตสดใส ด้วยมีธรรมประจำจิต ช่วยพิชิตโรคใจ ให้ห่างหาย แม้พิการก็เป็นเพียงเรื่องของกาย ตราบวันตาย สิ้นทุกข์สุขนิรันดร์ ลำดับจากนี้ไปเพื่อนพ้องพี่น้องชาวกัลยาณธรรม จะได้รับฟังคำบรรยายของท่านอาจารย์กำพลทองบุญนุ่ม ในหัวข้อที่มีชื่อว่า ข้ามกระแส ขอเชิญพบกับท่านอาจารย์ได้เลยค่ะ
กราบนมัสการ พระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ขอคารวะ ท่าน ผู้อำนวยการ ท่านอาจารย์ดรสนองวรอุไล แล้วก็ ขอร่วมอนุโมทนาบุญ กับท่านผู้จัดงาน และก็ผู้ที่มาร่วมกัน ฟังคำบรรยายและปฏิบัติธรรมในวันนี้